จะมาให้ดูวิธีการถอดหน้ากากแล้วก็ตัววีครับรถ ISUZU DMAX นะครับ
หลังจากถอดหน้ากากวิทยุและช่องเก็บของเดิมออกแล้ว เราก็ทำการติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นรถ D-Max แทนที่บริเวณช่องหน้ากากวิทยุเดิมค่ะ ก็จะได้จอ Android ตรงรุ่นรถ ISUZU DMAX ที่มีขนาดหน้าจอแสดงผลใหญ่ถึง เก้า นิ้ว สวยเข้ารูปแบบนี้เลยนะคะ โดยที่ตัวจอเราสามารถเชื่อมต่อเน็ตแล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาเล่นที่จอได้ เปิด สอง แอปพลิเคชันไปพร้อมๆกันแบบนี้ก็ได้ค่ะ จะดู YouTube ไปคู่กับแผนที่ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าอยากได้แอปอื่นๆเนี่ยก็เลือกดาวน์โหลดได้เองจาก Play Store เลย ฟังก์ชันพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการเล่นแฟลชไดรฟ์เพื่อฟังเพลงหรือดูหนัง การฟังวิทยุ เอ เอ็ม แล้วก็การบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือก็ทำได้ครบ จะติดตั้งกล้องมองถอยหลังเพิ่มแบบนี้ก็ได้ หรือจะติดตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์ Sub Box Preamp Power Amp กล้องรอบคันเพิ่มก็ได้นะคะ ถ้าสนใจก็สามารถพูดคุยกันได้ที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรีค่ะ